ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราจะมา ดูเครื่องคัดพันธุ์ข้าวรุ่น A130 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดตะแกรง กว้าง 60 เซน ยาว 130 เซนนะครับ จะโยกด้วยเพลาเบี้ยวนะครับพร้อมมอเตอร์ขนาด 1.5 แรงนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ยกเทด้านบนนะครับแต่เราก็จะมีต้นกระเพาะเป็นออปชั่นเสริมอยู่แล้วนะครับแต่ลูกค้าท่านนี้ไม่ได้สั่งนะครับ กำลังการผลิตเครื่องนี้นะครับอยู่ที่ 500 กิโลกรัมข้าวเปลือกต่อชั่วโมงนะครับชั้นตะแกรงมีทั้งหมด 3 ชั้นนะครับคัดสิ่งเจือปนนะครับขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะครับแล้วก็มีตู้เป่าข้าวลีบนะครับตัวนี้ก็จะคัดเปลือกออกมาได้อย่างค่อนข้างสะอาดนะครับก็ไม่มีเศษฟางไม่มีเศษเม็ดดำดอกหญ้าทั้งหลายนะครับรุ่น A130 ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นของเครื่องคัดพันธุ์ข้าวที่ทางเราผลิตขึ้นมานะครับก็ยังมีรุ่นอื่นๆนะครับเช่น A170 A200 A240 ก็จะมีกำลังการผลิตที่แตกต่างกันตามขนาดนะครับวันนี้เรานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับติดตามกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับเจอกันครับผม